นางสาวทิพานัน ศิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว มีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือ SMESI อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดแปด เพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่ เดือน และสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือน ซึ่งมีปัจจัยมาจากการขยายตัวต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยว และภาคการค้าที่ชัดเจนจนเกือบเป็นปกติ ส่วนในรายภาคธุรกิจพบว่าภาคการบริการมีค่าดัชนี SMESI สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสาม จากการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องขยายตัว และที่น่าสนใจคือภาคการเกษตร มีค่าดัชนี SMESI จาก สามจุดสอง มาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่ จากการขายได้ราคาที่ดีขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มพืชไร่ เช่น ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเหนียว และกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนภาคการค้าขยายตัวทั้งค้าปลีกและค้าส่ง โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคใต้ที่ได้อานิสงส์จากการท่องเที่ยวที่ขยายตัว และยังทำให้ภาคการผลิตปรับตัวดีขึ้นจากกำลังการซื้อและต้นทุนที่มีแนวโน้มดีขึ้นด้วย ทั้งนี้ดัชนีเชื่อมั่น เอส เอ็ม อี ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนสัญญาณการฟื้นตัวของธุรกิจ เอส เอ็ม อี อันเป็นผลสำเร็จมาจากมาตรการต่างๆของรัฐบาล นอกจากนี้ยังส่งผลที่ให้แนวโน้มดัชนีคาดการณ์ สาม เดือนข้างหน้าปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกภูมิภาค จากการคาดการณ์การขยายตัวของนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มมากขึ้น รวมถึงสัญญาณบวกจากแนวโน้มต้นทุนธุรกิจทำให้คลายกังวลต่อค่าครองชีพ และกำลังซื้อของผู้บริโภคในอนาคต สำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสว ได้ระบุว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ มีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่จุดห้าสี่ ล้านล้านบาท ขยายตัว ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ คาดว่าทั้งปีจะมีการขยายตัวเป็น หกจุดศูนย์สอง ล้านล้านบาท จาก เอส เอ็ม อี ในระบบฐานรากข้อมูลของ สสว สามจุดหนึ่งเจ็ดแปด ล้านราย คิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนวิสาหกิจรวมทั้งหมด มีการจ้างงานมากกว่า สิบสองจุดหก ล้านคน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานรวมทั้งประเทศ และคาดว่าจะขยายตัว สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ากลาง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก